ในหลายวันมานี้นะครับผมได้เห็นพี่น้องนะครับหลายๆคนเดือดร้อนกันทุกหัวระแหง ท่ามกลางการล็อกดาวน์ที่ทำให้ทุกคนต้องอยู่บ้าน บางคนตกงาน บางคนไม่สามารถไปขายของได้ บางคนไม่มีเงินใช้แม้สักบาทเดียวในกระเป๋า บางคนไม่รู้ด้วยซ้ำครับว่าพรุ่งนี้จะเอาอะไรกินผมเป็นคนหนึ่งที่ ยืนมองเห็นเหตุการณ์นี้ ผมตื่นมาในทุกเช้าเห็นข่าวในทุกวันที่มีคนติดเชื้อโควิดมากขึ้นมากขึ้นทุกวันและพบว่ามีพี่น้องมากมายถูกพิษเศรษฐกิจถาโถมเข้าซ้ำเติมเพราะเหตุนี้ครับจึงเป็นเหตุผลที่ผมต้องลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างเพื่อช่วยเหลือคนที่กำลังลำบากอยู่ในตอนนี้ผมลุกขึ้นมาทำข้าวกล่องครับเป็นข้าวกระเพรา เพื่อไปช่วยเหลือคนที่กำลังยากจนและคนที่กำลังเดือดร้อนอยู่ ผมเชื่อว่าข้าว ข้าวกล่องหนึ่งในที่นี้ถ้าเอาไปให้คนที่กำลังอิ่มอยู่เขาอาจจะไม่เห็นค่าอะไรแต่ถ้าข้าวกระเพรากล่องนี้ถูกหยิบยื่นไปให้คนที่กำลังลำบากอยู่เขาไม่มีเงินแม้สักแดงเดียวในการที่จะซื้อของกินมายันชีพข้าวกล่องนี้จะมีคุณค่ามากๆในการเลี้ยงชีวิตพวกเขาเหล่านั้นผมเชื่ออย่างนี้ และนี่คือภารกิจที่เราต้องทำกันครับ
เดินทางเนี่ยมีครึ่งชั่วโมง เป็นอย่างนี้ทุกวันนะพี่แอนดี้ไปครึ่งชั่วโมง
ทุกวันแล้ววันนี้ไปสองที่ด้วย
ไปครึ่งชั่วโมงกลับครึ่งชั่วโมง
วันนี้ไปสองที่ด้วย
สิ่งนี้อยู่หรือพวกน้องๆคนไหนที่มีเส้นมีสายหรือรู้จักเป็นลูกเจ้าของมีเส้นอะไรบอกให้หน่อยได้ไหมฝากไปบอกหน่อย ฝากบอกโลจิสติกผมเชื่อว่าโลกตอนนี้นับไปอีกไม่เกินหกคน เราจะจะสามารถ connection ไปถึงคนเหล่านั้นนะครับฝากบอกไปหน่อย Flash Kerry Lalamove ตอนนี้เรามีข้าวสารเรามีปลากระป๋องเรามีของเหล่านี้แต่เราไม่มีคนนำไปส่งเพราะ
ผมมาบริจาคของอะครับพี่ ครับผม บริข้าวครับหนึ่งร้อยกล่อง
อ่าคนคนป่วยอยู่ด้านในค่ะ
อ๋ออ๋อนี่คืออยู่ฝั่งคนป่วยคนป่วยมีกี่คนครับ
อ๋อ
คนป่วยตอนนี้มีประมาณเก้าสิบคนค่ะ
เก้าสิบคนอยู่ในในแคมป์นี้เหรอฮะ
คือด้าน
ใช่ค่ะ
อ๋อด้านในนี่คือคือคือ
เพราะว่าตอนตอนนี้ค่ะมีทั้งหมดแปดสิบประมาณแปดสิบห้าคน แล้วก็มีกำลังรับใหม่อยู่อีกค่ะ ก็เลยประมาณ
อ๋อเพราะฉะนั้นเราไม่ควรเข้าไป
โอเค
ไม่ควร
เราไม่
ไม่
เลยค่ะเพราะ
ควรเข้าไปอย่างนี้
ควรไม่ควร
ว่าเป็นพื้นที่เขตสีแดงแล้วค่ะ
ตรงนี้คือ
อันนี้คือเขตสีแดงเลยครับ
คือหลังจากนี้เข้าไปในประตูแคมป์อะค่ะ ถือว่าเป็นเขตสีแดงค่ะ
โอ
โอ้โหขอบคุณมากพี่เออคืออันนี้เราเป็นโครงการกะเพราคนจนครับ
ค่ะ
เอ่ออันนี้โปรยุงนะครับ
ค่ะ
ผมครับ
เอารู้จักเหรอครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
รู้จัก จริงไหมฮะโอ้โหดีใจจังเลย
ผมขออนุญาตผมขออนุญาตให้
ได้ติดตามเลยครับได้ถือโอกาสติดตามด้วย
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ให้ทีมงานทีมงานด้วยนะครับ
ได้ เอามาวางตรงนี้ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์พื้นที่ให้นะคะ
ได้ครับ ตรงไปอีกครับ ตรงไปอีกไปอีก พอ
โอเค
ลุยไหม
ลุยเลยพี่ไป
สาม
สามครับ
ถามว่ากลัวไหมในต้องใช้คำว่าบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนนะคะมันมันเป็นความกลัวอยู่แล้วแต่พอมันเป็นหน้าที่อ่ะเราเราต้องทำค่ะเราต้องวางความกลัวในจุดหนึ่งและพยายาม save ตัวเองให้มากที่สุดในจุดหนึ่งเพื่อเพื่อให้เราเข้าไป take care contact ดูแลผู้ป่วยได้ต้องถามว่าตัวผู้ป่วยเองอะค่ะเขาก็กลัวแต่ถ้าเรากลัวกว่าเขาอะก็ไม่มีใครดูแลเขาแล้วค่ะ
ครับตอนนี้นะพี่กำลังช่วยทำงานช่วยเหลือสังคมกันอยู่
อืม ค่ะ
มีอะไรตรงนี้ครับที่ศูนย์ศูนย์กักตัวเนี่ยช่วยผู้ป่วยอยากให้พี่ช่วยบ้าง
คือคือหนูอยากได้อุปกรณ์ที่ที่ช่วยเหลือผู้ป่วยแบบ แบบตัวที่เป็น walker หรือไม้เท้า หรือเขาเรียก comfort ที่ใส่เวลาลองปัสสาวะผู้ชายอะค่ะหรือผู้หญิงเนาะเพราะว่าเพราะว่าตัวตัวคนไข้เองบางคนเป็นผู้สูงอายุทำให้ตอนกลางคืนเขาลุกขึ้นปัสสาวะบ่อย
อ่าเข้าใจฮะ อ่าเข้าใจฮะ แพมเพิร์ส อืม ไม่ไหว อืม
ไม่ได้
ใช่แล้วพอพอผู้ป่วยบางคนนะคะลุกขึ้นบ่อยแล้วจะมีอาการเหนื่อยแล้วออกซิเจนตกเราจะเป็นปัญหาและเราห่วงเขาค่ะ
อ่า
ไม้เท้าไอ้พวก
แพมเพิร์ส
ช่วยช่วยประคองช่วยชีวิตให้เขาใช้ได้ง่ายขึ้น
เป็นอ่า
ขอบคุณน้องกวางนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมาก
ที่มาทำจิตอาสาช่วยเหลือคนอื่นตรงนี้นะครับขอให้น้องปลอดภัยนะเป็นกำลังใจให้นะครับ
ปลอดภัยนะครับอย่าให้เป็นอะไรนะอย่าให้เป็นอะไรนะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับ
ขอบคุณพี่ๆทุกคนครับเป็นกำลังใจให้นะครับ
ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวผมมาช่วยเหลือครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
นี่คือจุดที่เรามานะครับจุด กักตัวนะครับช่วยผู้เหลือผู้ป่วยนะครับด้านหลังนี่ก็คือ
ครับ
คนป่วยที่เขานอนป่วยกันอยู่ได้รู้แล้วว่าหนึ่งที่นี้ต้องการอาหาร
ครับ
สองต้องการ
อุปกรณ์ช่วย
ใช้อุปกรณ์พวก
ไม้ทงไม้เท้า
ไม้ทงไม้เท้านะครับแล้วก็เด็กๆในนี้ก็มีต้องการนมและขนมด้วยบุคลากรเหล่านี้ด้วยที่เสียสละเนาะพี่เนาะ
นมผง บุคลากรนี่ด้วย เฮ้ยเมื่อกี้ผมฟัง
อืม
คุณ
น้องกวาง
น้องกวางน้องกวางเขาเป็นคนดีมากเลยนะ
ใช่พี่ใช่
คือพี่รู้สึกเลยว่าเขาเป็นคนดีมากแล้วเขาสละจริงๆอ่ะแล้วเมื่อกี้พูดไปน้ำตาเขามีคลอด้วยนะ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
คือเขารู้ก็คนที่เขาเคารพเสียชีวิตไปอ่ะ
อืม ใช่
คนใกล้ตัวเนาะ
ใช่ครับ
เราไม่อยากให้เกิดขึ้นกับใครนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ถือว่าเป็น
อืม
เป็นจุดสตาร์ทนะใครที่ยังไม่คิดที่ออกมาช่วยเหลือสังคมหรือช่วยช่วยคนอื่นๆในช่วงวิกฤตแบบนี้เนี่ยผมว่าตอนนี้ถึงเวลาที่ต้องลุกขึ้นมาแล้วนะครับ
ครับ ครับโอเคก็ ฝากทุกคนดูแลตัวเองนะครับจะได้ไม่เป็นภาระของคณะแพทย์นะครับ แล้วก็เราจะได้ผ่านพ้นตรงนี้ไปด้วยกันนะฮะโอเคไปเดี๋ยวเราไปจุดตรง
อืม ไปแจกต่อ
จุดต่อไป พี่แอนดี้ครับตอนนี้เราอยู่ที่โรงพยาบาลสนาม
ถูกต้องครับ
สวัสดีครับพี่พี่
สวัสดีครับพี่ๆครับ
พี่พี่ครับผมเป็นจิตอาสาครับเราทำเกี่ยวกับการช่วยเหลือเราเอาอาหารนะครับมาให้กับผู้ป่วย
พี่
ผมต้องติดต่อทางไหนครับพี่ ได้ ได้ครับ
มาเลย ยินดีก่อนเลย
มาเลย
มาอยู่ตรงนี้เห็นคนเข้าคนออกผู้ป่วยรู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึก
เท่าไหร่ละ
ตกใจครับสะเทือนใจที่
เขามีสองร้อยกว่า
เห็นคนเข้าออกตลอดครับ
โอเคมีพี่น้องมามาช่วยกันบริจาคเยอะแยะถูกไหม
ใช่ครับมีพี่น้องมาช่วยเยอะมากเลยครับ
อืมอืมอืมโอเคก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องคนไทยด้วยกันนะครับที่มาช่วยส่งของบริจาคนะครับช่วยผู้ป่วยในนี้เนาะ
ใช่ครับขอบคุณมากครับ
โอเคอ่ะไปเดี๋ยวไปช่วยกันขนตรงนู้นหน่อยนะ
เดี๋ยวเราต้องติดต่อประสานงานเจ้าหน้าที่เนาะ
เดี๋ยวก่อนดิ
เดี๋ยวพี่แอนดี้ลงไปประสาน
มาทั้งหมดร้อยกว่ากล่องครับตรงนี้มีผู้มี วันนี้ไม่ได้มาช่วยคนลำบากนะแต่มาช่วยผู้ป่วยเลยพี่พี่แอนดี้
ผู้ป่วยด้วยผู้ป่วยก็สำคัญ
เอาตรงๆหนูก็เป็นคนเนาะเราเป็นพยาบาลหนูต้องดูแลคนป่วยแบบใกล้ชิดถูกไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอเคถามตรงเลยเรามีเรามีลูกไหม
ไม่มีค่ะ
โอเคเรามีคุณพ่อคุณแม่ไหม
มีค่ะ
โอเคกลัวไปติดกลับไปติดคุณพ่อคุณแม่ไหม
กลัวค่ะ
กลัวใช่ไหมโอเคแต่ทำไมถึงมาสู้อ่ะหมายถึงมามาทำงาน
ค่ะ เพราะว่าเอ่อเราเป็นบุคลากรทางการแพทย์ เราจะกลัวไม่ได้ค่ะ เราจะต้องอยู่เพื่อที่จะดูแลคนไข้ทุกคนค่ะ แล้วก็เหมือนให้กำลังใจกับเขา เขาจะได้มีกำลังใจแล้วก็มีอะไรที่จะสู้ชีวิตต่อไปค่ะ
พี่กับพี่แอนดี้เป็นกำลังใจให้หนูนะขอบคุณมากมาก
ทานอาหารอร่อยๆนะครับแล้วก็ฝากให้กับพี่ๆเขาด้วยนะ
ฝากด้วยนะนะขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากพี่แอนดี้ครับนี่คือวันที่สี่ของการทำกะเพรานะครับทำอาหารกล่องมาช่วยคนที่ลำบากอยู่วันนี้เรามาช่วยคนไข้รู้สึกไงบ้าง
โชคดีครับ I love you ครับ คือตัวผมเองอ่ะผมจริงๆอ่ะผมอยากเจอคนไข้มาก
ครับพี่
คือผมอยากรับรู้ถึงความรู้สึกของพวกเขา
อ๋ออ๋ออ๋อ
เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่เป็นไงเพราะเราก็ดูแลตัวเอง
ครับ อืม
เราก็มีคนอยู่ข้างหลังที่เราจะต้องต้อง save
ครับ
save จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมวันนี้มาผมได้เห็นเอาตรงนะผมได้เห็นบุคลากรทางการแพทย์
อืม
แล้วผมรู้สึกว่าคนเหล่านี้ต้องเข้มแข็งมากๆเห็นไหมพี่สิบสองคนต่อคนสองร้อยคน
ครับ
นะถ้าขาดคนเหล่านี้ไปนะครับคนเหล่านี้ต้องแข็งแรงมากๆดังนั้นเนี่ยผมว่าส่วนหนึ่งที่เราทำในวันนี้คือการเอาข้าวปลาอาหารมา
ครับ
อย่างน้อยนะพี่มาเป็นกำลังใจให้เขาเนาะโอเคดังนั้นไม่ใช่แค่คนลำบากอย่างเดียวหลังนี้เราต้องทำอาหารกล่องมาช่วยคนป่วยแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ด้วย
ถูกต้อง เฮ้ย ใช่จริงๆแล้วเพราะว่า เราต้องเป็นมือที่สามให้เขาด้วย
อือฮึ
คือโอ้โหกะ สองร้อยยี่สิบสองคน
ครับอืม
สิบสองคนทำงานตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงโอ้โหตาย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 
ครับ อือฮึ โอเคเราสองคนขอเป็นกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์ทุกคนนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ผมกับพี่แอนดี้จะปฏิบัติภารกิจ อีก
อีกยาวไกล
อีกยาวไกลให้ครบสามสิบวันนะครับเราจะทำดีต่อไปนะครับใครจะด่าใครจะว่าสนไหม
<laughs> I don't care.
ผมอยากทำ ผมอยากมีแรงมากกว่านี้ผมอยากมีเงินมากกว่านี้ อยากมีกำลังมากกว่านี้ในการลงสนามไปช่วยเหลือผู้คนครับ เราทำอาหารได้วันละไม่กี่ร้อยกล่อง ในการไปช่วยเหลือ คนที่กำลังลำบากอยู่คนที่กำลังติดเชื้อโควิดและบุคลากรทางการแพทย์ถ้าเป็นไปได้นะครับ ถ้าใครได้ดูคลิปนี้อยู่ ผมขอกำลังจากพวกคุณถ้าคุณพอมีแรงมีกำลังอยู่ผมอยากจะขอรบกวนคุณมาช่วยเป็นกำลังสนับสนุนพวกเราจะส่งข้าวปลาอาหารหรือช่วยบริจาคทุนทรัพย์มาให้พวกเรานำไปซื้อข้าวสารอาหารแห้งมาช่วยเหลือผู้คนต่อไปผมจะดีใจมากๆผมต้องขอขอบคุณ พี่น้องทุกคน จากทั่วประเทศที่ส่งกำลังใจมาให้ผม ให้ผมมีแรงยืนหยัด ในการทำสิ่งนี้เพื่อช่วยเหลือพี่น้องทุกคน และผมก็ต้องขอขอบคุณอีกหลายคนที่ไม่ได้ช่วยเหลือ แต่เข้ามาซ้ำเติมในวันที่ผมกำลังทำสิ่งนี้อยู่ ขอบคุณมากๆครับ แต่ไม่ว่าอะไรก็ตาม เราทุกคน ทีมงานกระเพราคนจน เราจะไม่หยุดทำสิ่งนี้ ผมขอสัญญาครับ